ยุคสมัยของโจรสลัดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง One Piece ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 88 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและภัยอันตรายที่มากมาย เต็มไปด้วยเกาะนับร้อยเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วท้องทะเล และในทะเลเหล่านั้นก็ยังมีกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตตามวิถีของตัวเอง ผู้คนที่สอดแสวงหาอิสระและการผจญภัย โลกเท้าเมื่อ 22 ปีก่อน กองทัพเรือได้จับตัวโกโลเจอร์ หรือชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาโจรสลัดได้ ยุคของความหวาดกลัวกำลังจะโดนปิดฉากในวันนี้ เหล่าผู้คนจากทั่วสารทิศต่างแห่แหนกันมาดูวาระสุดท้ายของราชาโจรสลัด แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะเริ่มทำการประหาร จู่ๆก็ได้มีผู้คนตะโกนถามถึงทรัพย์สมบัติของโกโลเจอร์ โลเจอร์ได้หัวเราะออกมาราวกับว่าเขาเนี่ยกำลังรอเวลานี้มาเนิ่นนาน อยากรู้งั้นสินะ ว่าสมบัติของฉันซ่อนอยู่ไหน ความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ เขาเป็นคนที่ได้ครอบครองทุกสิ่ง ถ้าอยากได้ก็จงตามหามันให้เจอ จงออกสู่ท้องทะเล สมบัติรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เขาได้เอาไปซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้ว และเมื่อสิ้นเสียง พวกทหารจึงทำการประหารโรเจอร์โดยทันที เหล่าผู้คนที่ได้ฟังข้อความสุดท้ายจากราชาโจรสลัด จึงต่างพากันออกทะเล เพื่อออกตามหาสมบัติที่โกโรเจอร์พูดถึง คำพูดสุดท้ายของโรเจอร์ได้เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ยุคสมัยใหม่ได้ถือกำเนิด ยุคที่ทุกคนต่างมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลเพื่อออกตามหาวันพีซหรือสมบัติที่สาบสูญของราชาโจรสลัด ยุคสมัยของโจรสลัดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่มาที่ปัจจุบัน ณ ทะเลอิสบู เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ออกเดินทางเพื่อตามหาสมบัติของโกโลเจอร์ด้วยเรือลำเล็กของเขา ซึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่ เขาได้ออกเดินทางเพื่อไล่ตามความฝัน นั่นคือการตามหาสมบัติวันพีซให้เจอ และกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ลูฟี่นี่กำลังมีปัญหาเรือรั่วทำให้น้ำทะเลเริ่มทะลักเข้ามาในเรือของเขา ลูฟี่ที่เห็นว่าอีกไม่นานเรือของเขาเนี่ยก็ต้องจม เขาเลยตัดสินใจรีบเข้าไปซ่อนตัวในถังไม้ เพื่อหวังจะให้มันลอยคอพาเข้าไปที่ไหนสักแห่ง เช้าวันต่อมา ดูเหมือนว่าโชคเนี่ยจะเข้าข้างลูฟี่ เพราะถังไม้ของเขาได้ลอยไปตามกระแสน้ำจึงกระทั่งได้ไปเจอกับเรือโจรสลัดของอาวีดา โดยเธอนั้นเป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวถึง 5 ล้านเบลี และตอนนี้เธอก็กำลังทำสงครามกับเรืออีกลำอยู่ อาวีดาได้บุกเข้าไปจัดการกลุ่มโจรสลัดอีกกลุ่มได้อย่างง่ายดาย ลูกเรือของเธอจึงได้เข้าไปปล้นเสบียงรวมถึงเก็บถังไม้ของลูฟี่ขึ้นมา ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้อาวิด้าจะกำลังตามหานักล่าโจรสลัดชื่อดังที่มีชื่อว่าโซโลอยู่ เธอจึงได้เอ่ยถามกับเหล่าโจรสลัดที่เพิ่งจะพ่ายแพ้เธอ ว่าชายที่ชื่อโซโลเนี่ยอยู่ไหน เพราะเธอได้ยินว่าเขาอยู่บนเรือลำนี้ ลูกเรือเลยบอกว่าชายคนนั้นได้มาขอติดเรือเพื่อไปลงเกาะซิกซีส จากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยได้พบเจอโซโลอีกเลย อาวิด้าเข้าใจว่าโซโลกำลังออกตามล่าค่าหัวของเธออยู่ เพราะเธอเนี่ยเป็นโจรสลัดชื่อดังที่มีค่าหัวถึง 5 ล้านเบลี และเมื่อเธอรู้ว่าโซโลไม่อยู่บนเรือลำนี้ เธอจึงได้จัดการกับพวกลูกเรือซะ ในเวลาต่อมา ตัดมาที่โคบี้หรือเด็กหนุ่มหัวสีชมพูที่เป็นหนึ่งในคนรับใช้ของอาวีดาในขณะที่เขากำลังทำความสะอาดใต้ท้องเรืออยู่นั้น โคบี้ก็ได้บังเอิญไปเจอกับลูฟี่ที่ได้โผล่มาจากถังไม้ที่พวกเขาเพิ่งจะเก็บมา ซึ่งโคบี้ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ลูฟี่เลยบอกให้โคบี้ใจเย็นก่อน เพราะเขาไม่ได้ต้องการจะมาทำร้ายโคบี้สักหน่อย ตอนนี้เขารู้สึกหิวมากๆ นายพอจะมีอาหารแบ่งให้ฉันบ้างไหม ลูฟี่กล่าว โคบี้เลยตอบไปว่าไม่มี เพราะอาวิด้าจะไม่ยอมให้ใครกินข้าวจนกว่าเธอเดี๋ยวจะกินเสร็จ ลูฟี่พอได้ยินแบบนั้นจึงเริ่มสงสัยขึ้นทันทีว่าอาวิด้าที่ว่าเนี่ยเป็นใคร โคบี้เลยอธิบายว่าเธอเป็นโจรสลัดที่น่ากลัวมาก และเป็นกัปตันของเรือลำนี้ ลูฟี่เลยบอกว่าเขาเองก็เป็นโจรสลัดเช่นกัน แต่โคบี้ก็ไม่เชื่อ เพราะหน้าตาของลูฟี่ดูไม่เหมือนโจรสลัดเลยแม้แต่น้อย โจรสลัดต้องเป็นคนชั่วปล้นชิงของมีค่าและสังหารผู้อื่น ลูฟี่เลยตอบกลับไปว่า แต่โจรสลัดที่เขารู้จักเนี่ยไม่ใช่แบบนั้น จากนั้นหนังก็จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องในสมัยที่ลูฟี่ยังเป็นเด็ก ลูฟี่นั่งนับวันเพื่อที่จะได้เจอโจรสลัดกลุ่มหนึ่ง และในวันนั้นก็เป็นวันที่กลุ่มโจรสลัดของแชงค์จะเดินทางมาถึงหมู่บ้านของเขา ลูฟี่รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้พบเจอกับแชงค์อีกครั้ง ทันทีที่เรือของแชงค์เทียบท่า ลูฟี่จึงได้เข้าไปขอเข้ากลุ่มแชงค์ทันที เพราะลูฟี่นั้นมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นโจรสลัดมาตั้งแต่เด็ก แต่แชงค์ก็บอกว่าทะเลเนี่ยมันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กอย่างลูฟี่ ตอนนี้ลูฟี่ยังไม่พร้อมหรอก ลูฟี่พอได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นเลยครับ เขาได้รีบไปหยิบมีดพร้อมตะโกนบอกให้แชงค์ดูสิ่งที่เขากำลังจะทำ โดยลูฟี่อยากพิสูจน์ให้แชงค์เห็นว่าเขาเนี่ยใจถึง และไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ลูฟี่ได้ใช้อาวุธที่อยู่ในมือจิ้มไปที่ตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่กลัวความเจ็บปวด แต่กลับมาที่ปัจจุบัน โคบี้คงไม่เข้าใจว่าทำไมลูฟี่ถึงอยากเป็นโจรสลัดนักหนา ลูฟี่จึงอธิบายว่าการถูกสายลมพัดพา รวมถึงการได้สูดอากาศที่สดชื่นของท้องทะเล มันเนี่ยดีจะตายไป มีลูกเรือที่อยู่เคียงข้างกาย ไม่มีทางรู้ว่าขอบฟ้าข้างหน้าจะต้องพบเจอกับอะไร นั่นแหละคือชีวิตที่เรียกว่าอิสระ ซึ่งนิยามคำว่าโจรสลัดของลูฟี่ มันกลับตรงข้ามกับสิ่งที่โคบี้ได้พบเจอ อยู่กับอาวิด้าไม่เคยจะมีอิสระเลยแม้แต่น้อย เธอมักจะชอบออกคำสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่เสมอ หรือแม้กระทั่งเล็บเท้าโคบี้ก็ต้องเป็นคนทาให้ ลูฟี่เลยถามว่าทำไมโคบี้ถึงไม่ยอมหนีไปซะล่ะ แต่โคบี้ก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่มีใครที่สามารถหนีเธอไปได้สักคน และอาวิด้าก็คงไม่ปล่อยเขาไปแน่ ลูฟี่จึงสอนโคบี้ไปว่า นายไม่ควรให้ใครมากำหนดสิ่งที่นายอยากจะทำนะ เพราะหากลูฟี่ทำอย่างโคบี้แล้ว เขาก็คงจะไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเพื่อตามหาวันพีซแน่ โคบี้พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงตกใจมาก ที่ลูฟี่ต้องการจะออกตามหาสมบัติวันพีซในตำนาน แถมโจรสลัดทุกคนในโลกก็กำลังออกตามหามันอยู่ ความฝันของลูฟี่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ลูฟี่ก็ไม่สนใจทำไมเขาถึงจะเป็นคนที่เจอมันไม่ได้ล่ะ ทันทีที่เขาออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่ เขาก็จะมุ่งหน้าสู่แกนไลน์โคบี้เลยเล่าว่าที่นั่นเนี่ยมันอันตรายมาก มันคือสุสานโจรสลัด ที่นั่นมีคลื่นสูงหลายร้อยฟุต แถมยังมีอสูรทะเลที่พร้อมจะบดขยี้เรือทุกลำที่แล่นผ่านไปอีก ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ ลูฟี่ก็ได้ยินเสียงกลของอาวิด้า โคบี้เลยบอกว่าหากอยากจะหนีออกไปจากที่นี่ก็ต้องรีบทำตอนนี้ซะ ทั้งสองเลยกล่าวว่าจะแอบหนีไปที่ท้ายเรือ และใช้เรือเล็กแอบหนีออกมา ในตอนนี้ลูกเรือทั้งหมดรวมถึงอาวิด้าได้นอนหลับกันไปหมดแล้ว แต่ทว่าลูฟี่เนี่ยก็ดันไปเผลอทำเสียงดังจนทำให้ทุกคนในเรือตื่น อาวิด้าจึงได้ออกมาเห็นว่าโคบี้กำลังจะแอบพาลูฟี่หนีไป ซึ่งอาวิด้าคิดว่าลูฟี่เนี่ยเป็นโซโลหรือนักล่าโจรสลัดที่เธอกำลังตามหา ลูฟี่จึงบอกว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่และจงจำชื่อของเขาเอาไว้ซะ เพราะมันคือชื่อของราชาโจรสลัดในอนาคต อาวิด้าพอได้ยินที่ลูฟี่พูดเนี่ยจึงขำออกมา พร้อมคิดว่าลูฟี่ต้องเป็นพวกหน้าใหม่แน่ๆ เพราะโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในน่านน้ำแห่งนี้ก็คือเธอ โดยลูกเรือทุกคนต่างตะโกนว่ากัปตันอาวิด้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ยกเว้นเพียงโคบี้ เธอจึงเอ่ยถามกับโคบี้ไปว่าเขาคิดว่าใครแข็งแกร่งที่สุด โดยอาวิด้าพยายามกดดันให้โคบี้ตอบว่าคือเธอ ลูฟี่เลยบอกให้โคบี้ตอบตามที่ตัวเองคิด แต่ดูเหมือนว่าโคบี้เนี่ยจะไม่กล้า ลูฟี่เลยถือโอกาสนี้พูดแทนโคบี้เองซะเลย โดยลูฟี่บอกว่าตอนที่เขาคุยกับโคบี้ โคบี้เคยบอกว่าอาวิด้าเนี่ยทั้งโหดเหี้ยมและใจร้าย แถมยังโง่กว่าวัวทะเลอีก มันเลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก อาวิด้าได้ใช้กระบองไล่หวดลูฟี่แบบไม่ยั้ง ซึ่งลูฟี่ก็ได้ยืดตัวเพื่อหลบกระบองของเธอ นั่นเลยทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก ลูฟี่เลยบอกว่าเขาเนี่ยคือมนุษย์ยาง แต่อาวิด้าก็ไม่สนใจ เธอได้ใช้กระบองไล่หวดลูฟี่จนเผลอฟาดไปโดนตะเกียงไฟบนเรือแตกและเกิดไฟไหม้ อาวิด้าจึงโทษว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือความผิดของโคบี้ และพยายามจะเข้าไปทำร้ายโคบี้ ลูฟี่จึงได้โผล่ไปขวางไว้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ใช้ท่าหมัดปืนยางยืดซัดเธอจนตกเรือไป ลูกเรือทุกคนเนี่ยจึงต่างพากันอึ้งในความเก่งของลูฟี่ และไม่มีใครกล้ามาขัดขวางพวกเขาอีก ลูฟี่เลยชวนให้โคบี้รีบหนีไปพร้อมกับเขา ทั้งสองจึงรีบไปที่เรือเล็กทันที แต่มายังเกาะซิกซิส นักล่าโจรสลัดโซโลได้เดินทางมายังเกาะแห่งนี้ เพื่อจุดเทียนเริ่มทำพิธีรำลึกถึงผู้ที่จากไป แต่ทว่าไม่นานก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่มา โดยชายคนนี้ได้ทำการสะกดรอยตามโซโลมาหลายวันแล้ว โซโลจึงอยากรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ชายคนนั้นเลยบอกว่าเขามีชื่อว่ามิสเตอร์เซเว่น โดยเขานั้นเป็นตัวแทนจากองค์กรที่มีชื่อว่าบาล็อกเวิร์ก แถมเขาก็สนใจในฝีมือการต่อสู้ของโซโลมาก มิสเตอร์เซเว่นเลยอยากจะมาชักชวนให้โซโลเข้าร่วมองค์กรกับเขา ซึ่งโซโลก็ได้ปฏิเสธไป แต่ถ้าว่าการปฏิเสธกลุ่มบาล็อกเวิร์กก็เหมือนการปฏิเสธการมีชีวิต เขาจึงได้หันคมดาบออกมา และเริ่มเข้าฟาดฟันไปที่โซโลทันที โซโลได้ใช้ดาบของเขาเข้าต่อสู้กับมิสเตอร์เซเว่น แต่ดูเหมือนว่าฝีมือของโซโลเนี่ยจะเหนือกว่า เขาเลยสามารถสังหารมิสเตอร์เซเว่นได้อย่างง่ายดาย แต่ไม่ได้เช้าวันต่อมา ลูฟี่และโคบี้ได้หนีออกมาจากเรือของออวิด้าด้วยกัน แต่โคบี้ก็ยังตกใจร่างกายที่เป็นยางของลูฟี่ไม่หาย เขาเลยถามกับลูฟี่ว่าคุณมีร่างกายแบบนั้นได้ยังไง ลูฟี่เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวในสมัยเด็กให้โคบี้ฟังอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ที่ลูฟี่ใช้มีดทิ่มตัวเองจนกลายเป็นแผลแล้ว แชงก็ได้เข้ามาทำแผลให้กับเขา ซึ่งไม่ว่าแชงค์จะพูดยังไงลูฟี่ก็ยังไม่ล้มเลิกที่อยากจะออกเรือไปพร้อมกับแชงค์ แต่แชงค์เองก็ยังยืนยันว่าลูฟี่ยังไม่พร้อมที่จะออกทะเลหรอก ลูฟี่เนี่ยจึงเริ่มหงุดหงิดไม่ว่าเขาจะทำยังไงแชงค์ก็ไม่ยอมพาเขาออกเดินทางไปด้วยสักที ในตอนนั้นลูฟี่ได้มองไปเห็นหีบสมบัติกล่องหนึ่งของแชงค์ที่วางอยู่ โดยหีบสมบัติกล่องนั้นได้ดึงดูดสายตาของลูฟี่อย่างบอกไม่ถูกเขาจึงได้แอบไปหยิบมันออกมาเปิด โดยภายในหีบสมบัติกล่องนั้นคือผลไม้สีม่วงที่มีลวดลายแปลกๆลูฟี่ได้เห็นดังนั้นจึงไม่รอช้าหยิบมันเข้าปากโดยทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันในขณะที่กลุ่มของแชงค์กำลังสังสรรค์กันอยู่ในบาร์จู่ๆก็ได้มีกลุ่มโจรโผล่เข้ามาในร้าน โดยพวกเขาเนี่ยต้องการจะแวะมาดื่มที่บาร์แห่งนี้เช่นกันแต่ดูเหมือนว่าทางร้านเนี่ยจะไม่มีวิสกี้หลงเหลืออยู่เลยเนื่องจากว่ากลุ่มของแชงค์ได้พากันเหมาไปจนหมดแล้ว แชงค์จึงได้กล่าวขอโทษโจรกลุ่มนั้นไปพร้อมยกวิสกี้ขวดหนึ่งให้โจรคนนั้นเพื่อเป็นการขอโทษขอโพยโจรคนนั้นเนี่ยจึงไม่พอใจเพราะวิสกี้แค่ขวดเดียวมันจะไปทำอะไรได้เขาจึงหยิบมันขึ้นมาฟาดจนแตก แต่แทนที่แชงค์จะรู้สึกโกรธและซัดหน้าของหมอนั่นเพื่อเป็นการสั่งสอนเขากลับรีบไปนำไม้ถูพื้นมาเก็บกวาดเศษแก้วที่แตกซะอย่างนั้น เหล่าลูกเรือของแชงค์ต่างหัวเราะเยาะกัปตันของตัวเองที่โดนดูถูกราวกับว่ามันเนี่ยเป็นเรื่องตลก ซึ่งลูฟี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแชงค์ถึงปล่อยให้คนพวกนั้นมาดูถูกทำไมถึงไม่สั่งสอนคนพวกนั้นไปซะ แชงค์เลยสอนบทเรียนอีกอย่างให้กับลูฟี่ความรุนแรงเนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างลูกผู้ชายอย่างพวกเราต้องเข้มแข็งก็จริงแต่ก็ต้องเป็นคนดีด้วย แต่ให้เจ้าลูฟี่เนี่ยก็ไม่ยอมฟังลูฟี่พยายามจะออกไปจัดการโจรพวกนั้นซะเองแชงค์จึงรีบคว้าแขนของลูฟี่เพื่อห้ามเขาไว้ ซึ่งในตอนนั้นมันเนี่ยก็ทำให้ทุกคนช็อกและอึ้งตาค้างกันไปเลยเพราะร่างกายของลูฟี่ไม่ได้กลายเป็นยางไปซะแล้ว โดยผลไม้ที่ลูฟี่กินเข้าไปมันคือผลปีศาจและจะมอบพลังพิเศษให้กับผู้ที่กินมันเข้าไปซึ่งผลปีศาจที่ลูฟี่กินมันเข้าไปมีชื่อว่าผลโกมุโกมุและมันจะเปลี่ยนให้ผู้ที่กินเข้าไปมีร่างกายเป็นยาง ในตอนนี้ลูฟี่กับโคบี้ได้ลอยคออยู่กลางทะเล ซึ่งเป้าหมายต่อไปของลูฟี่คือการมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ จากนั้นลูฟี่จึงได้ถามโคบี้กลับว่าหากโคบี้สามารถเลือกที่จะทำอะไรบนโลกนี้ได้เขาเนี่ยอยากจะทำอะไร ซึ่งดูเหมือนว่าโคบี้ก็จะมีความใฝ่ฝันของตัวเองอยู่เหมือนกันแต่มันคงเป็นความใฝ่ฝันที่งี่เง่ามาก โคบี้ตัดสินใจบอกกับลูฟี่ไปว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นมาตลอดนั่นคือการเป็นทหารเรือ โคบี้อยากจะปกป้องผู้คนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้แต่โคบี้เนี่ยก็รู้ดีว่าคนที่อ่อนแอแถมยังปวกเปียกอย่างเขามันคงเป็นทหารเรือไม่ได้หรอก ลูฟี่เลยอาสาว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเป็นคนช่วยโคบี้เอง โดยเขาได้บอกให้โคบี้รีบพายเรือไปยังฐานทัพเรือที่ใกล้ที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ไปขโมยแผนที่เส้นทางไปแกนไลน์ส่วนโคบี้ก็ไปสมัครเป็นทหารเรือซะ หลายชั่วโมงต่อมาทั้งสองได้เดินทางมาถึงฐานทัพเรือเชลทาว ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็เต็มไปด้วยทหารเรือหลายร้อยคน ลูฟี่เลยเสนอให้พวกเขาไปที่ร้านอาหารเพื่อวางแผนแอบเข้าไปขโมยแผนที่แกนไลน์และเพื่อหาอะไรกินกันก่อน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังวางแผนกันอยู่นั้นโซโลก็เดินเข้ามายังร้านอาหารแห่งนั้นเช่นกัน โดยเขาได้แวะมาหาเหล้าดื่มที่ร้านแห่งนี้ ซึ่งในระหว่างรอจู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนำข้าวปั้นที่เธอเป็นคนทำออกมาให้โซโลชิม แต่ทว่าเด็กคนนั้นก็เดินเดินไปชนเข้ากับพ่อหนุ่มหัวทองคนหนึ่ง หนุ่มหัวทองคนนั้นจึงต่อว่าเธอไปพร้อมเหยียบข้าวปั้นที่เธอทำจนเละ ซึ่งดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มหัวทองที่เธอเดินไปชนเนี่ยจะมีชื่อว่าเฮลเมปโป และเขาก็เป็นถึงลูกชายของผู้พันมอร์แกน หรือนายทหารยศใหญ่ของที่นี่ โซโลที่เห็นดังนั้นจึงเดินไปหยิบข้าวปั้นที่ตกพื้นขึ้นมากิน พร้อมเอ่ยชมว่าข้าวปั้นของเธอเนี่ยอร่อยมาก จากนั้นโซโลจึงบอกให้เฮลเมปโปขอโทษสาวน้อยคนนั้นซะ เฮลเมปโปเลยถามโซโลว่าแกไม่รู้จักฉันงั้นเหรอ พร้อมชักดาบขึ้นมาขู่ โซโลเลยเตือนไปว่า ถ้าเป็นเขาจะไม่ทำแบบนั้น แต่มีเหรอที่พวกลูกคนใหญ่คนโตมันจะยอมฟัง เฮลเมปโปได้เข้าเล่นงานโซโลทันที แต่ถ้าว่าโซโลก็สามารถสวนกลับไปได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด ซึ่งเหล่าทหารเรือที่มาคุ้มกันเฮลเมปโปเนี่ยจึงเริ่มเข้ามาเล่นงานโซโลเช่นกัน แต่ถ้าว่าสุดท้ายโซโลก็สามารถจัดการคนพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ลูฟี่ได้ยืนดูการต่อสู้ของโซโลอยู่ห่างๆ และดูท่าว่าเขาเนี่ยจะเริ่มสนใจในตัวของโซโลแล้ว ซึ่งในขณะที่โซโลกำลังจัดการกับเหล่าทหารอยู่นั้น หญิงสาวผมสีส้มคนหนึ่งก็ได้แอบเข้าไปขโมยชุดของพวกทหารที่นอนหมดสติอยู่ หลังจากซัดคนพวกนั้นไปจนหมด โซโลจึงได้เข้าไปสั่งสอนเฮลเมปโปว่าถ้าไม่เตรียมใจจะใช้ก็จงอย่าชักดาบออกมาเด็ดขาด เฮลเมปโปเลยพยายามร้องขอชีวิตจากโซโล พร้อมบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยจะยอมให้ทุกอย่างตามที่ต้องการ เพราะพ่อของเขาเป็นถึงผู้คุมฐานทัพเรือแห่งนี้ โซโลที่รู้ดังนั้น เขาจึงบอกให้เฮลเมปโปรีบพาเขาไปหาผู้พันมอร์แกน หรือพ่อของเฮลเมปโปหน่อย เพื่อที่เขานั้นจะนำค่าหัวของมิสเตอร์เซเว่นไปขึ้นเงิน โดยเมื่อพอไปถึงโซโลก็ได้เจอกับผู้พันมอร์แกน เขาเป็นทหารเรือตัวใหญ่ที่มีแขนข้างหนึ่งเป็นขวาน ซึ่งมอร์แกนเองก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนักล่าโจรสลัดอย่างโซโลมาไม่ใช่น้อย โซโลเลยบอกให้มอร์แกนรีบนำค่าหัวของมิสเตอร์เซเว่นมาซะ แล้วเขาเนี่ยจะรีบไป แต่ดูท่าว่ามอร์แกนจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ เขาได้บอกว่าโซโลเนี่ยทำร้ายลูกน้องของเขาจนบาดเจ็บสาหัสถึง 4 คน ซึ่งโทษของคนที่ทำร้ายทหารเรือ คือคนคนนั้นต้องถูกจับตรึงเป็นเวลา 7 วัน โดยไม่มีแม้แต่น้ำและอาหาร มอร์แกนเลยพยายามชักชวนให้โซโลมาเข้าทำงานเป็นทหารเรือซะ เพราะฝีมืออย่างโซโลเนี่ยคงกลายเป็นสุดยอดทหารเรือได้ไม่ยาก แต่โซโลก็ตอบปฏิเสธ เพราะเขายังมีเรื่องที่ต้องทำและไม่มีเวลามาทำอะไรไร้สาระแบบนั้น มอร์แกนเลยขู่ไปว่าหากเขาออกคำสั่งให้โซโลไม่สามารถรับเงินค่าหัวที่ฐานทัพไหนได้อีก มันจะเป็นยังไง มอร์แกนต้องการกลั่นแกล้งโซโล เขาเลยอยากจะให้โซโลเลือกระหว่างตกงานกับถูกแขวนเป็นเวลา 7 วัน เขาจะเลือกอย่างไหน โซโลเนี่ยจึงยอมถูกแขวนเป็นเวลา 7 วัน ตัดมาที่ตอนกลางดึก ทั้งสองยังคุยกันเรื่องโซโล หรือชายหัวเขียวสามดาบที่พวกเขาพบเห็นในร้านอาหาร ทั้งคู่ต่างทึ่งกับ skill การต่อสู้ของโซโลเป็นอย่างมาก แถมดาบนั่นก็มีตั้ง3เล่ม แล้วเล่มที่ 3 จะเอาไปถือไว้ตรงไหน โคบี้รู้สึกประทับใจที่โซโลเลือกที่จะปกป้องเด็กผู้หญิงคนนั้นจากพวกทหาร ทั้งๆที่พวกทหารเนี่ยควรจะเป็นคนปกป้องเด็กคนนั้นด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าในโลกใบนี้มีโจรสลัดที่ดีและไม่ดี งั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วงการทหารเรือจะมีคนที่ไม่ดีอยู่บ้าง ซึ่งลูฟี่นั้นก็เชื่อว่าโคบี้ต้องเป็นทหารเรือที่ดีแน่ จากนั้นเขาจึงขอให้โคบี้ช่วยรอเขาอยู่นี่ และเตรียมเรือให้พร้อม ส่วนเขานั้นจะแอบเข้าไปในฐานทัพ และไปขโมยแผนที่แกรนไลน์ออกมา โดยลูฟี่เนี่ยจะแอบเข้าไปในฐานทัพทางท่อระบายน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้น ในตอนนี้โซโลเนี่ยถูกจับตัวไปตรึงไว้ที่ลานของฐานทัพ แถมยังโดนเฮลเมโปยึดดาบทุกเล่มของเขาไปอีกด้วย นับจากนี้ไปโซโลต้องทนถูกจับตรึงเป็นเวลา 7 วันเพื่อเป็นการลงโทษ ซึ่งในระหว่างนั้นจู่ๆลูฟี่ก็ได้แอบโผล่ขึ้นมาจากฝาท่อที่อยู่แถวนั้น โดยเขาบังเอิญไปเจอกับโซโลที่กำลังโดนจับแขวน ลูฟี่จึงรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากที่ได้เห็นคนที่มีฝีมืออย่างโซโลถูกจับ โซโลเลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปมอบตัวเองไม่ได้มีใครมาจับทั้งนั้น ลูฟี่เลยแนะนำตัวกับโซโลพร้อมชักชวนให้โซโลมาเป็นพวกของเขา แต่โซโลก็บอกว่าเขานั้นเป็นพวกนักล่าฆ่าหัวและหากินโดยการออกล่าโจรสลัดอย่างลูฟี่ ลูฟี่เลยถามต่อว่าเป้าหมายของนายมีแค่นี้เองเหรอ โซโลเลยบอกว่าในอดีตเขาเนี่ยเคยสัญญากับคนคนหนึ่งเอาไว้ว่าต้องเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ ลูฟี่พอได้ยินดังนั้นเขาเลยตัดสินใจเข้าไปแก้มัดให้กับโซโล แต่ถึงลูฟี่จะช่วยเขาไว้แต่โซโลก็ไม่ได้สัญญาว่าเขาจะยอมเป็นลูกเรือของลูฟี่ซึ่งลูฟี่ก็เข้าใจ หลังจากที่แก้เชือกให้โซโลเสร็จลูฟี่จึงได้กลับเข้าไปยังท่ออีกครั้ง แต่ไม่ได้ภายในฐานทัพเรือหลังจากที่สาวผมส้มขโมยชุดของพวกทหารเรือมาใส่แล้วเธอนี่จึงได้แอบปลอมตัวเพื่อลักลอบเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะกำลังออกตามหาแผนที่ไปแกนไลน์อยู่ โดยเธอคนนี้มีชื่อว่านามิ นามิได้ถามกับทหารเรือสาวอีกคนว่าแผนที่ทางไปแกรนไลน์เนี่ยอยู่ไหนเพราะผู้พันมอร์แกนเป็นคนสั่งให้เธอมาเอา ทหารคนนั้นจึงตอบว่าแผนที่นั่นก็อยู่ในห้องทำงานของผู้พันมอร์แกนไงมันเลยทำให้นามิถูกจับได้ว่าเธอไม่ใช่ทหารเรือตัวจริง เธอจึงได้เข้าไปจัดการเหล่าทหารพวกนั้นจนสลบ ซึ่งลูฟี่ที่กำลังแอบฟังอยู่ก็ได้ร่วงตกลงมาจากเพดานพอดีนั่นเลยทำให้เขาได้รู้ครับว่านามิเองก็กำลังตามหาแผนที่เช่นเดียวกับเขาแถมเขาก็รู้แล้วด้วยว่านามิแอบปลอมตัวเข้ามาทั้งสองเนี่ยจึงมุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของมอร์แกนเพื่อไปขโมยแผนที่ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังวางแผนว่าควรจะแอบเข้าไปในห้องทำงานของมอร์แกนยังไงทั้งคู่เนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอกับมอร์แกนเข้า แต่โชคยังดีที่ทั้งสองเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจาก skill การโกหกของนามิว่าเธอกำลังพาตัวโจรอย่างลูฟี่ไปยังห้องขัง มอร์แกนจึงยังไม่สงสัยอะไรมากนักแถมนามิก็ได้แอบขโมยกุญแจห้องทำงานของมอร์แกนมาได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นหัวขโมยชั้นยอดเลยก็ว่าได้ลูฟี่เลยตัดสินใจชวนนามิมาเป็นลูกเรือของเขา นามิได้ตอบปฏิเสธทันทีเพราะดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเกลียดพวกโจรสลัดเอามากๆและไม่นานทั้งสองก็สามารถแอบเข้ามาในห้องทำงานของมอร์แกนได้สำเร็จทั้งคู่จึงพยายามออกตามหาแผนที่ทันที โดยในระหว่างนั้นนามิเลยถามกับลูฟี่ว่าเขาจะเอาแผนที่แกรนไลน์ไปทำไมลูฟี่เลยตอบไปว่าเขาอยากใช้มันเพื่อออกตามหาวันพีซและกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย และด้วยความซนชอบจับนู่นจับนี่ของลูฟี่มันจึงทำให้เขาบังเอิญไปกดโดนสวิตช์ลับของมอร์แกนเข้าและได้เผยให้เห็นตู้เซฟลับใต้พื้นห้องที่มอร์แกนแอบซ่อนไว้ ตัดมาที่มอร์แกน โดยเขาได้ลงไปเห็นเหล่าทหารที่โดนนามิจัดการ ทหารพวกนั้นจึงบอกว่าผู้หญิงผมสีส้มเป็นคนเล่นงานพวกเขา และเธอก็กำลังตามหาแผนที่ไปแกรนด์ไลน์นั่นเลยทำให้มอร์แกนรู้ตัวว่าผู้หญิงคนที่เขาเพิ่งเจอเมื่อกี้คือหัวขโมย เขาจึงรีบสั่งให้พวกทหารรีบไปเปิดสัญญาณเตือนภัยทันที แต่กลับมาที่ลูฟี่กับนามิ ในขณะที่นามิกำลังใช้สมาธิในการแกะรหัสตู้เซฟอยู่นั้น ทั้งสองก็ได้ยินเสียงเตือนภัยดังขึ้น และไม่นานมอร์แกนเนี่ยก็ตามมาถึงห้องทำงานพอดี ลูฟี่เลยบอกให้นามิรีบเร่งมือซะ เพราะมอร์แกนกำลังจะพังประตูเข้ามาแล้ว แต่มันเนี่ยก็เร่งมือไม่ได้ เพราะนามิต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก เพื่อแกะล็อกของตู้เซฟ จากนั้นลูฟี่เนี่ยจึงบอกว่าเขาคิดอะไรบางอย่างได้แล้ว โดยเขาได้ใช้มือทั้งสองข้างพยายามดึงตู้เซฟออกมา เพื่อหวังจะขโมยตู้เซฟไป นามิจึงได้เข้าไปช่วยลูฟี่ดึงอีกแรง ทั้งสองได้ใช้แรงทั้งหมดดึงตู้เซฟออกมาจนได้ แต่ทว่ามันเนี่ยก็ทำให้พวกเขากระเด็นปลิวตกลงมายังลานกว้างที่อยู่ข้างล่าง และมันก็เต็มไปด้วยเหล่าทหาร ลูฟี่กับนามิที่ไม่มีทางเลือกเลยจำเป็นจะต้องต่อสู้กับทหารเหล่านั้น โดยนามิได้ใช้กระบองของเธอจัดการเหล่าทหารไปได้มากมาย ส่วนลูฟี่ก็ได้โชว์ลีลาการอัดทหารเหล่านั้นด้วยเช่นกัน พวกมันได้แห่กันมาจัดการลูฟี่กับนามิอย่างไม่หยุดพัก ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่โซโลเพิ่งจะเข้าไปเอาดาบของเขากลับคืนมา โซโลที่เห็นว่าลูฟี่กับนามิกำลังแย่ เขาเนี่ยจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยทั้งสองทันที ตอนนี้ดูเหมือนว่ามอร์แกนจะได้โผล่มาเล่นงานพวกเขาทั้ง3คนแล้ว ทั้ง3เลยจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อโค่นมอร์แกนลงให้ได้ โดยนามิได้เข้าไปจัดการพวกทหารเพื่อซื้อเวลาให้ลูฟี่กับโซโลจัดการมอร์แกน แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งสองได้พยายามเข้าต่อสู้กับมอร์แกน แต่ด้วยความที่พวกเขาทั้งคู่เพิ่งจะเคยสู้ด้วยกันครั้งแรก ลูฟี่กับโซโลจึงยังดูไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่ ลูฟี่เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเล่นงานส่วนบนของมัน ส่วนโซโลก็ให้ไปเล่นงานส่วนต่ำของมันแทน โซโลจึงนำผ้าที่แขนมาผูกที่หัวของเขา เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเขาเอาจริงแล้ว ก่อนที่เขาจะหยิบดาบเล่มที่3ขึ้นมาคาบ ตอนนี้ลูฟี่จึงรู้แล้วครับว่าทำไมโซโลถึงต้องพกดาบถึง3เล่ม โดยโซโลได้ใช้วิชาดาบพุ่งเข้าไปเล่นงานมอร์แกนจนกระเด็นปลิวไป ก่อนจะให้ลูฟี่กระโดดเหยียบหลัง และพุ่งลงมาซัดมอร์แกนจนล้มลง จากนั้นลูฟี่จะได้ใช้ท่าแส้ยางยืดซัดปิดฉากมอร์แกนจนกระเด็นสลบไป พวกเขาสามารถจัดการมอร์แกนได้สำเร็จ โดยหลังจากที่จัดการเหล่าทหารเรือได้ ทั้งสามเนี่ยจะรีบนำตู้เซฟกลับไปที่เรือของนามิ เพื่อเตรียมตัวออกเรือหนี ลูฟี่เลยขอตัวไปตามโคบี้ก่อน แต่ทว่าในตอนนั้นเองเฮลเมโปก็ได้โผล่มาขวางทั้งสามเอาไว้ แต่ยังไม่ทันไรเขาเนี่ยก็โดนโคบี้โผล่มาซัดหน้าจนสลบไปซะก่อน ลูฟี่เนี่ยจึงบอกให้โคบี้รีบขึ้นเรือของนามิเพื่อหนีออกไปจากเกาะแห่งนี้ แต่ทว่าโคบี้ก็ตอบปฏิเสธเพราะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะตัดสินใจได้แล้ว ที่ผ่านมาโคบี้มักถูกสั่งให้ทำนู่นทำนี่มาตลอด ต่อจากนี้ไปเขาเลยอยากทำตามใจตัวเองดูบ้าง โดยโคบี้จะไปสมัครเป็นทหารเรือเพื่อช่วยผู้คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โคบี้จึงบอกกับลูฟี่ไปว่าครั้งหน้าหากพวกเขาได้เจอกันอีก พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะต้องกลายเป็นศัตรูกัน แต่ลูฟี่ก็ไม่สน เพราะตอนนี้พวกเขาทั้งสองก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ จากนั้นลูฟี่เนี่ยจึงตัดสินใจออกเรือไปพร้อมกับนามิและโซโล เพื่อมุ่งหน้าไล่ตามความฝันของเขาต่อไป ตัดภาพมายังเรือของพลโทกราฟ ตอนนี้เขาได้รับรายงานว่าแผนที่ของแกนไลน์โดนโจรสลัดสวมหมวกฟางขโมยไปซะแล้ว เขาเลยจำเป็นต้องรีบมุ่งหน้าไปยังฐานทัพเชลทาวน์เพื่อตามจับตัวลูฟี่ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่โจรสลัดที่มีชื่อว่าบากี้ โดยเขานั้นเป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวถึง 15 ล้านเบลี ตอนนี้ข่าวเรื่องแผนที่แกนไลน์ที่โดนพวกลูฟี่ขโมยไปได้รู้มาถึงหูของบากี้แล้ว เขาเลยกะว่าจะไปแย่งชิงแผนที่นั่นมาจากลูฟี่ซะ และซีรีส์วันพีซใน EP 1 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งหากใครที่อยากดู EP ต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ